สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอ่านคำง่ายๆนะคะ จากหนังสือมานะมานีกันค่ะ ให้เด็กๆอ่านตามนะคะ บทที่หนึ่ง มานี มานีมีตา กา กามีตา อา อามีตา ต่อไปมาฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ ตออาตา มออามา นออานา มออีมี ดออีดี มาลองอ่านประโยคดูบ้างนะคะ ตาดี นาดี มานีมีตา ตามีนา กามานา ตามานา ตามีนาดี อามานา จบแล้วนะคะสำหรับบทที่หนึ่ง เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆ แล้วมาฝึกอ่านบทที่สองกันต่อ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอาไว้นะคะ